นางรำมาแล้วนะคะ ในชุดสีเขียวนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะคะคึกคักกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะคึกคักกันเลย สวัสดีค่ะ อุ้ยมีแต่ผู้สวยๆมีแต่ผู้จบๆงามๆเนาะ สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่ สวยๆนะคะชุดเขียวนะคะ อันนี้เขียว เขียวบ้านสรศรีนะคะกับเขียว เขียวจำปาดงนะคะ สวัสดีค่ะ นี่จำปาดงเหรอคะ
จำปาดงค่ะ
โอ้จำปาดงปะทะกับสรศรีนะคะเขียวนะคะเขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะ โอ้โหคึก คึกคักกันแต่เช้าเลยนะคะเช้านี้นะคะเจ้าภาพมาเองนะคะเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะคะนางรำห้าสิบสี่นางรำนะคะตอนนี้ก็แต่งหน้ากันนะคะแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะก็มาแต่งเติมอีกนะคะ เพื่อให้เต็มที่นะคะกับงานทางเจ้าภาพนะคะอุ้ยดูแต่ละชุดนะคะแต่ละบ้านนะคะสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ สวยสวยสวย นางรำก็มาอ่าแต่งเติมอีกนะคะแต่งมาจากบ้านแล้วนะคะแต่ก็ต้องเติมอีกนะคะเพื่อความ อ่าสวยงามนะคะ อืม นี่นะคะแต่ละคนนะคะ แต่งตัวนี้สวยสดงดงาม หมดเลยนะคะ องค์ปู่วันนี้นะคะบารมีเจิดจ้านะคะ อ่า เป็นเหลืองทองอ่าสีทองและยิบระยับเลยนะคะเนาะ สีทองและยิบระยับเลยนะคะเดี๋ยวรอทางเจ้าภาพนะคะ รอเลิกงามยามดีนะคะ รอเลิกงามยามดี นะคะศาลาของคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะเต็มไปด้วยเหล่านางรำนะคะ ทางนี้จำปาดงนะคะก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ จะมีสัญลักษณ์ดอกจำปาสีขาวนะคะสวัสดีค่ะ โอ้สวยนะคะสวยสวยสวยค่ะ สวยทั้งชุดสวยทั้งคนค่ะ นะคะนี่สัญลักษณ์นะคะจำปาดงก็จะมีดอกจำปา ก็จะมีดอกจำปาสีขาวนะคะ
นิด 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 มาพี่ก่อน
พาชมบรรยากาศวันนี้นะคะคึกคักกันมากเลยนะคะ
นี่มันเป็นตัวเลือกอันนั้นอันนี้บอก
บรรยากาศที่ลานองค์ปู่นะคะ พา เอฟ ซี เดินชมดอกไม้ก่อนเนาะ ระหว่างรอทาง เลิกงามยามดีรอทางเจ้าภาพนะคะ ก็พา เอฟ ซี มาชมดอกไม้นะคะสวยๆงามๆนะคะ อู้สวยจริงค่ะสวยจริง สวยจริงนะคะ โอ้เดี๋ยวเราไปเปิดน้ำก่อนนะคะ ในระหว่างลำนะคะเราก็เปิดน้ำให้กับ ต้นไม้ดอกไม้หรือว่าหญ้าไปก่อนนะคะเนาะ นี่ สวยมากๆ ดูซุ้มประตูหัวใจทางนี้สิ สวยทั้งกล้วยไม้สวยทั้ง ดอกอะไรนะ เฟื่องฟ้านะคะ โอ้ บานสะพรั่งเลยนะคะหัวใจ หัวใจเบิกบาน โอ้ดอกบานชื่นของเราก็บาน แล้ว โอ้ นั่นไงทางเจ้าภาพมาแล้วค่ะป้ามาแล้วนะคะ
คลิปแรกของเรานะคะ
ป้ามาแล้วทางเจ้าภาพก็มาแล้วนะคะ
แม่เมื่อคืนนี้แม่ให้ต่างหูใช่ไหมเช้ามาแม่ให้แว่นตาแม่บอกว่า อ่ากล่องแว่นตามันใหญ่ ก็เลยไม่ได้เอากล่องมาด้วย ก็เลยได้เป็นแว่นตาทุกคนของ
โอ้ป้าสวยมากเลยนะคะ
ข้างๆ ป้าก็ดู
นั่นไง ทางเจ้าภาพมาแล้วนะคะ
ก็เลยวันนี้ใส่แว่นตาให้แม่ก็ดู ในคลิปนี้เป็นก็คือได้ของขวัญสองอันนะคะ เป็นแว่นตากับต่างหูแว่นตากับต่างหูแต่ใสมากทุกคนเป็นแว่นดำแต่แว่นคือเรามองออกไปข้างนอกปั๊บใสปิ้งเลย
เราก็ไปเตรียมความพร้อมนะคะ เจ้าภาพมาแล้วนะคะเจ้าภาพออกมาแล้ว ไป โอ้ดอกกล้วยไม้สีขาวนี้ก็สวยนะคะ สวยสวยสวย อุ้ยดอกอะไรเนาะน่ะ บานเต็มต้นเลยนะคะ เรื่องอลามงามตา
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ไปแต่พี่มันจะลงกัน
พา เอฟ ซี มาชม บรรยากาศนะคะดอกไม้เนาะ
โอ้
สารเอาพ่อสารเอามันอันนี้นะ
นึกว่านึกว่าแต่มาขาย
ตุ้มหูสวยจังเลย
อ๋อของ
ออกใหม่ค่ะ
ของ
ออกใหม่
ของคนที่คนมาลำหิ้ว ดาวมาใหม่ หิ้วคนละกระตะตะกร้ามา ไอเราก็นึกว่าแต่เขาจะเอามาโปรโมทขายนะพี่น้อง บาท
ศาสตร์อำเภอมันค่ะ
เหมือนเหมือนเราเลยเนาะ
ตะกร้าเงินตะกร้าทองเอามาใส่เงินใส่ทอง
เออนี่ครับ อันนี้เป็นงานโอท็อปของชาวบ้านโสรศรีนะ เอฟ ซี นะงานท่านใดที่สนใจนะก็ติดต่อทางนิตยาได้เด้อนะคะเพิ่นสารเนาะนะคะ
อันนี้อะไรขายตะกร้าไม่ไม่ได้ไม่ไม่ลำเหรอมาขายตะกร้า
ไม่ ของเขาเขาถือมาคนละอัน
เอาทำไมคนละอัน
เรานึกว่าจะเอามาขาย
อ๋อ
โปรโมทโปรโมทโปรโมท
โปรโมทโปรโมท
ได้ค่ะ
อืมค่ะ
โอเคโอเคใช่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาให้กำลังใจนางรำ
ผลไม้มาแล้วนะคะ ผลไม้ไหว้นะคะ
เสื้อนี่ยังไม่เคยเห็น
ชุดใหญ่นะคะ
เซ็ตใหม่ใช่ไหม เคยใส่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ ทางเจ้าภาพมาแล้วนะคะ
เราต้องเปลี่ยนนะ ป้าเราต้องเปลี่ยนเขียวกับเขานะเราต้องเปลี่ยนสีสีกับเขาแล้ว
เป็นตัวของตัวเองดีไหม
โอ้ดีค่ะ
นี่แม่แม่ทุกคนสวยทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ
เขียวเขียวเหนียวซับค่ะ
เขียวเหนียว
เขียวเหนียวซับ อีกคนหนึ่งกำลังมาจ้าจ้ารอได้รอได้
รอเพื่อนๆก่อน
เชิญนั่งข้างบนก็ได้ค่ะ
แม่คะเชิญนั่งค่ะ
เชิญนั่งข้างบนค่ะ แดดร้อน
นั่งรอใช่เดินย่อยหน่อย
แม่แม่
แดดร้อน
เดินย่อยหน่อยหน่อย
บรรยากาศที่คึกคักมากเลยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวลำลำเสร็จค่อยถ่ายรูปที่ระลึกกัน ลำเสร็จจะเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเราเข้าแถวถ่ายรูปก่อน ถ้าลำเสร็จ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ